นักท่องเที่ยวเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย สนุกมากๆชอบใจมากๆมาตั้งไกลต้องกินให้อิ่มมาตั้งไกลต้องดื่มให้สนุก ขึ้นมาแล้วครับต่างชาติ เห็นไหมครับ โอ้โห เรือดินเนอร์อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเอเชียทิกนี่เยอะมากๆเลยเนี่ย ขอบสีฟ้าลำนี้รอยัลปรินเซส ก็ใหญ่มากสวยงามมากเลย แล้วก็ต่อเลยท่านผู้ชมเนี่ย เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์2มาส่งนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือที่2เอเชียทิก ลงมาจากล่องลงมาจากสะพานพระราม8ลงมาจากวัดอรุณ มาจาก ไอคอนสยามแล้วก็มาส่งนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือที่2เอเชียทิก นี่ครับสวยงามมากๆเลย นี่ครับโอ้ เยอะมากๆคนเต็มเรือเต็มลำเลยนะ เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์2จำนวนผู้โดยสาร360คน ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วเนี่ย กินอิ่มน้ำสำราญดื่มเรียบร้อยก็ขึ้นมาเลยเนี่ย นักท่องเที่ยวเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย สนุกมากๆชอบใจมากๆมาตั้งไกลต้องกินให้อิ่มมาตั้งไกลต้องดื่มให้สนุก ขึ้นมาแล้วครับต่างชาติ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่แหละครับ เรือประเทศไทย ทำให้ต่างชาติอยู่ประเทศตัวเองไม่ติด ต้องมาเที่ยวไทย บางคนก็มาก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันเยอะแยะมากมาย นี่ครับ นี่ก็เขาเจ้ามาก็จะถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โหนี่ครับ ฝรั่งยังไม่ยอมลงจากเรือเลยเนี่ยยังนั่งอยู่บนเรือเลย ลุกแล้วเนี่ยแต่งตัวสวยงามมากเลย นี่ครับ บรรยากาศก็มีเรือใบโบราณ เนี่ยมีร้านอาหารอยู่เรือใบโบราณเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเอเชียทิกซิงซ่าสวรรค์ บอกได้เลยว่าเที่ยวเอเชียทิกนี่ก็ ทันสมัยมากตอนนี้ จะมีสองท่าเด้อท่านผู้ชมเด้อท่าที่2แล้วก็ท่าที่1เคยให้อยู่ท่าที่2ของเอเชียทีค นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ลงเรือแบบนี้เลย ขึ้นมาจากเรือดินเนอร์นะ นี่ครับ ก็จะมีหลายชาติหลายชนเผ่า หลายประเพณีนะ คนไทยเขาก็ให้เที่ยวได้ทุกชาติทุกประเพณี ทุกศาสนา ศาสนาไหนก็เที่ยวได้เหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับ ฝรั่งต่างชาติ อันนี้น่าจะขึ้นมาหมดแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้จะ สวยงามมากเลยวิวตรงนี้จะเห็นอีชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ เห็น บรรยากาศที่ว่าสวยงามมากแล้วก็จะเห็นเนี่ย เรือใบโบราณด้วยท่านผู้ชมเนี่ย บางคนก็เดินช้อปปิ้งเดินเล่นกันท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็จะมีดอกบัวที่สวยงามมากเลยนี่ท่านผู้ชมดอกบัวสวยงามจังเลย เนี่ยตรงนี้จะมีร้านอาหารด้วย เนี่ย เดินไปขึ้นรถอยู่ถนนเจริญกรุงด้วยท่านผู้ชมเด้อถนนเจริญกรุงเนี่ย มีลานจอดรถใหญ่มากๆนี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ มาส่งนักท่องเที่ยว ขึ้นมาจากเรือหมดแล้วท่านผู้ชมก็ออกเรือไปจอดที่ อู่เรือท่าเรือเนาะ ออฟฟิศเรือ เนี่ยเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์2ไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับก็สามารถเหวี่ยงเรือได้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาได้หมดเลยถอยหลังยังได้เลยเนี่ย ก็ออกไปแล้วเนี่ย ก็ให้เรือลำใหม่เข้ามาต่อเลยเห็นไหมครับโอ้โห สุดยอดหนักขับเรือเนี่ยกัปตันขับเรือในฝีมือจริงๆ